อี พี สอง
กูมาช่วยละ
เพื่อนมึงตายและตามึง
กูมีอาวุธลับ
ไหนละ
นี้ไงกูเสียมาหนึ่งหมื่น Robux เพื่อเพื่อนกูมึงตายแน่
ห้าห้าห้าของแค่นั้นจะทำไรกูได้ห้าห้าห้า
ทำได้สิ มาเลยลูกแม่
กูสงสารคนตัดวะ ไอสัตว์สงสารกูบ้างกว่าจะหารูปได้เป็นชั่วโมง
อะไรเมื่อกี้
มึงตาย ทำไมมึงไม่ตาย
เพราะกู cooked บาดพลายไง ลบเบ
มาต่อกัน รู้สึกเหมือนจะแพ้เลย
กูน่าจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
ต้องหนีแล้ว
มึงจะไปไหน
จบ อี พี สอง แล้วทุกคนต้องขอบคุณอีกครั้งที่มาดูเรา อยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วย เพราะเราทำตั้งแต่เช้าเสร็จบ่ายโมงขอกำลังใจหน่อยนะทุกคน